สวัสดีค่ะ ก็จะมาสาธิตการปลูกบอนหวานนะคะ นี่ค่ะ ปลูกลงกระมังแบบนี้นะคะ เพื่อนๆสามารถซื้อได้ที่ ร้านที่ขาย ยี่สิบ บาทนะคะ ค่ะ แล้วก็ ตัวแบบนี้นะคะ จะราคาประมาณประมาณสี่ใบร้อยหรือว่าสามใบร้อยนะคะ ส่วนดินด้านล่างเป็นดินเก่านะคะ หรือว่าดินถุง นะคะ เดี๋ยวให้ดู อันนี้จะเป็นดินดินถุงนะคะ เนี่ยมีแกลบเนี่ยค่ะ แล้วก็มีเศษใบไม้รากใบไม้นะคะ ใบไม้แห้งเนี้ยเอามาหมักไว้นะคะ เนี่ยค่ะ แบบนี้นะคะ เนี่ย ทิ้งทิ้งเอาไว้นะคะ จนน้ำใสเลยนะคะ เนี่ยค่ะ อันนี้นี่ทิ้งเอาไว้แล้วเขาก็โดนน้ำฝนนะคะ จนน้ำ ใสแล้วนะคะ ดินนี้ไม่ใช่ดินเหนียวนะคะ นี่เป็นแกลบ นี่ค่ะ ดินถุงเลย นี่ค่ะ อ่า ถ้าจะไม่ผิดอ่ะ อันนี้นุ้ยจะใส่ไปประมาณถุง ถุงครึ่งนะคะ ไม่แน่ใจว่าแถวบ้านเพื่อนๆอ่าจะขนาดไหน ของนุ้ยเนี่ยจะใส่เป็นถุงประมาณถุงครึ่งนะคะ นี่ค่ะ นี่ ใส่ถุงครึ่งนะคะ หมักทิ้งเอาไว้ประมาณ สองถึงสาม วันนะคะ โดยประมาณทิ้งให้ไว้ ทิ้งให้น้ำเนี่ย ให้ดินเขาตกลงไปข้างล่างนะคะ ใส่น้ำก็อยู่ระดับนี้ค่ะ ไม่ต้อง ไม่ต้องเหลือที่พื้นที่น้ำให้เยอะนะคะ ก็จะประมาณนิ้วหนึ่งประมาณเนี้ย เนี่ย นะคะ โดย โดยปริมาณนะคะ ก็นิ้วหนึ่ง พวกนี้ก็ เนี่ยค่ะ เห็นไหม เป็นดินถุงนะคะ ดินถุงซื้อได้ทั่วไปเลย แต่เพื่อนๆจะต้องมาตักแบบนี้ อันนี้คือต้นพันธุ์บอนหวาน วันนี้จะมาสาธิตคือไซส์เล็กนะคะ อันนี้ก็คือเป็นต้นบอนหวานนั่นแหละค่ะ แต่ว่านุ้ยเอาต้นเล็กๆนิดๆมาปักแล้วนะคะ พอมาปักปุ๊บรากเขาก็เนี่ย รากใหม่ก็คือรากสีขาวนะคะ ตรงนี้เขาจะมีหัว หัวของเขาก็สะสมอาหารนะคะ เดี๋ยวอีกสักพักนึงน่ะ เนี่ยค่ะ เขาก็ จะนำไปเลี้ยงต้นแบบนี้นะคะ แล้วตรงเนี้ยเขาก็จะหายไปเนี่ย หัวเขาก็จะหายไปแบบนี้นะคะ เนี่ยค่ะ ตรงนี้จะไม่มีปัญหานะคะเพื่อนๆ คือบอนเขาเป็นพืชตระกูลหัวอยู่แล้วนะคะ สมัยก่อนนุ้ยได้มาเป็นหัว เป็นหัวซะด้วยซ้ำนะคะ ไม่ ไม่ใช่เป็นต้นแบบนี้นะคะ อันนี้ก็จะมาสาธิตการปลูกให้ดู นี่ค่ะ แต่จริงๆถ้าเราตัดต้นบอนเนี่ยนะคะ ใบของเขาเนี่ย จะเหี่ยวนะคะ โดยใช้เวลาไม่นานนะคะ เพื่อนๆ นี่ค่ะ เขาก็จะเหี่ยว นี่ค่ะ นี่คือรากใหม่นะคะ ถ้าใครนำไปปลูกแรกๆเนี่ยค่ะ ก็ต้องตัดออกนะคะ ค่ะ เพราะว่าอะไร เพราะว่าข้างบนน่ะกิ่งข้างบนเขาจะเหี่ยวนะคะ นี่ค่ะ แล้วเวลาการปลูก ไม่ยากนะคะ ไม่ต้องใส่ปุ๋ยนะคะ อะไรเลย เนี่ยค่ะ กระมังแบบนี้อ่าจริงๆสามารถปลูกได้สอง สองต้นถ้าหากอ่าไม่เคลื่อนย้ายนะคะ เนี่ย ดินแบบนี้ แล้วก็แหวกแหวกเขาซะหน่อยนะคะ แล้วก็เอากลบ กบเพื่อให้เขาตั้งตัวได้นะคะ เนี่ย ให้เขาอยู่ตั้งตัวได้แบบนี้นะคะ นี่ค่ะ แบบนี้ นี่นะคะ ราก คือจริงๆอ่ะเขาปลูกค่อนข้างง่ายเลยนะคะ แต่ว่าจำไว้ว่าอย่าปลูกในร่มนะคะ เขาไม่ใช่ต้นที่สามารถปลูกในร่มได้นะคะ เขาไม่ใช่ไม้ร่มนะคะ เขาเป็นไม้แดด นะคะ นี่แหละ แบบเนี้ย ทำยังไงก็ได้นะคะ ให้เขาตั้งตัว ไม่จำเป็นที่ต้องใช้ดินบอนดินเหนียวหรือว่าดินอะไรนะคะ คือ นี่ค่ะ อันนี้คือน้ำฝนนะ ที่ฝนตกเลย ตั้งเอาไว้กลางกลางฝนนะคะ เนี่ย แบบนี้เลย ต้นนั้นก็เหมือนกันนะคะ นี่ปลูกเอาไว้นะคะ แล้วเอาบอนใส่เข้าไปต้นหนึ่งเนี่ยค่ะ อันนั้นก็มาเดือนสองเดือนนะคะ ปลูกแล้ววางทิ้งไว้แบบนี้นะคะ เนี่ยค่ะ อย่าให้น้ำแห้งแค่นั้นก็พอนะคะ อันนี้ก็เหมือนกัน เนี่ยค่ะ จะ อ่า ถ้าส่งทางไปรษณีย์ยังไงก็ต้องตัดใบนะคะ เพราะใบเหี่ยวมาก อันนี้ถ้าหากไม่ดีก็ตัดใบทิ้งนะคะเพื่อนๆนะคะ ถ้าตัดใบเขาจะอยู่ตัวไว เดี๋ยวพาไปดูต้นอื่นนะคะ นี่ค่ะ อันนี้ก็ปักไว้นานมาแล้วเหมือนกันนะคะ นี่ค่ะ นี่นะคะ อันนี้ต้องรอดูใบอีกที นี่ค่ะ ต้นเล็กๆปักเอาไว้นะคะ สามสี่ต้น นี่ค่ะ อันนี้ก็ปักไว้นานแล้ว เนี่ยค่ะ สี่ถึงห้าเดือน แต่กระถางนี้นี่ปลูกไว้แค่ต้นเดียวนะคะ แต่ถ้าปลูกกระถางไว้แค่ต้นเดียวเนี่ย ข้อดีของเขาก็คือเนี่ยนะคะ เขาจะแตกหน่อออกมารอบๆแบบนี้เลย เนี่ยค่ะ ไม่ต้องเคลื่อนย้ายไม่ต้องทำอะไรทั้งสิ้นนะคะ เนี่ยค่ะ อันนี้ปลูกไว้นานแล้วเป็นปี เนี่ยค่ะ เห็นไหมเขาก็ ช่วงนี้ถ้าเขาเอ่อ อันนี้ช่วงนี้เขาได้น้ำฝนเยอะนะคะ เขาก็จะงามไวเห็นไหมส่วนมากนุ้ยจะปลูกแค่ต้นละ หนึ่งเท่านั้น เพราะว่าพอตอนโตอะค่ะใบเขาจะกว้าง พอใบเขากว้างเนี่ย เนี่ยเขาก็จะหาอาหารได้ดีนะคะดีกว่าเราปลูกรวมๆกันหลายๆต้นนะคะเนี่ยค่ะแต่ถ้าใครมีพื้นที่น้อยเนี่ยก็สามารถปลูกได้นะคะอันนี้ก็เนี่ยนี่ไว้แค่หนึ่งเหมือนกัน นี่ค่ะแต่อันนี้คือดินน้อยนะคะ เนี่ยดินน้อยมาก เห็นไหม หายไปเลยเหลือแต่น้ำแบบใสๆตรงนู้นนะคะเนี่ยค่ะ อันนี้เดี๋ยวนี้ต้องขยับขยายย้ายเข้าไปนะคะนี่ค่ะเพราะเขามีไหลออกมานี่ไหลของบอนนะคะเพื่อนๆนี่ค่ะ อันนี้ปลูกเป็นปีแล้วนะต้นนี้ พอปลูกเป็นปีอะค่ะไหลเขาก็จะออกมาแบบนี้ แต่จริงๆอ่าไม่จำเป็นต้องครบปีนะคะแต่ว่า ทุกครั้งที่เขาผลัดใบตรงนี้ออกเนี่ยเขาจะมีตาออกมาแล้วเขาก็จะแตกไหลแบบนี้เรื่อยๆทุกครั้งที่เขาผลิใบเนี่ยแบบนี้ก็สามารถแตกไหลได้ เนี่ยขอให้แบบกิ่งพวกนี้ค่ะ ใบของเขาเหี่ยว เขาก็จะแตกไหลแบบนี้ออกมาเนี่ยค่ะ ตรงข้อข้อข้อตรงนี้ทุกข้อเลยเขาสามารถแตกไหลแบบนี้ได้ หมดเลย นะคะต้นหนึ่งสามารถแตกไหลได้ตลอดอายุ ของเขาเลยนะคะ นี่ ศัตรูพืชของบอนหวานก็คือหนอนนั่นเองนะคะ วันนี้ไม่มีหนอนแต่นี้โดนฝนนะคะ นี่ค่ะ แล้วก็มดนี่ มดนะคะ แล้วก็ นะคะมด เราจะเด็ดทิ้งก็ได้นะคะ นี่ค่ะ ไม่ใช่ปัญหาใหญ่นะคะหรือว่าจะใช้ ฉีดก็ได้นะคะไม่มีปัญหานะคะ เขา เขาจะมาช่วงหน้าฝนเนี่ยค่ะเนี่ยเพี้ยพวกนี้ อันนี้มดดำนะคะ นะคะ เป็นแค่บางต้นนะคะไม่ได้แบบ เป็นทุกต้นนะคะ ใบด้านบนเขาสวยอยู่นะคะพวกพวกเพี้ยน่ะ ค่ะ เขาแค่จะมา ช่วงนี้เองอะค่ะนี่ค่ะส่วนมากนุ้ยจะปลูกอย่างละหนึ่ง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 นะคะ โดยส่วนใหญ่นะคะแล้วก็เอาหน่อที่ได้หรือไหลที่ได้ก็ไปปลูกต่ออีกทีนึงนะคะนี่ค่ะ อย่างนี้ปลูกสองแต่พอปลูกสองเนี่ย ต้นมันเอ็นหาแดดนะคะ อันนี้เนี่ยเก่าละ ก็ต้องอย่างเงี้ยค่ะจะต้องเด็ดใบทิ้งนะคะ เห็นไหม การปลูกบอนหวานจริงไม่ยากนะคะ ปุ๋ยน่ะก็แทบจะไม่ได้ใส่ถ้าโดนน้ำฝนนะคะ แต่ถ้าไม่โดนน้ำฝนเพื่อนๆก็ค่อยหาปุ๋ยคอกมาใส่นะคะ เนี่ยค่ะ โดยส่วนใหญ่เนี่ยก็จะปลูกอย่างละหนึ่งหนึ่งเนี่ย อย่างที่เพื่อนเห็นเลยนะคะ เห็นไหม นี่ค่ะ ถ้าปลูกแค่หนึ่งอ่ะ เห็นไหม เขางามดี เขาไม่มีพืชมาย่างอาหารนะคะ เขาก็เลยแตกหน่อแตกไหลได้ พอแตกหน่อแตกไหลเพื่อนๆก็นำไปขยายเพิ่มเติมนะคะ นี่ค่ะ ยังไงวันนี้นุ้ยก็ลาไปก่อนนะคะ ลองกันดูค่ะ ปลูกบอนหวานไม่ยากอย่างที่คิดนะคะ แต่อย่าปลูกร่มนะคะ เขาเป็นไม้แดดนะคะ ถ้าสนใจต้นพันธุ์ก็สามารถสอบถามไปที่ทางไลน์นะคะ N U Y Z I K A เบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ แปด ห้า หนึ่ง หก หนึ่ง หนึ่ง แปด หก ศูนย์ ค่ะ วันนี้ก็ลาไปก่อนนะคะ ค่ะ สวัสดีค่ะ